สวัสดีปีใหม่ค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่มาทำวิดีโอแรกของปีนี้เลยนะคะปี 2557 นะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะมีความสุขในช่วงเวลาพิเศษพิเศษที่ผ่านมานะคะเริ่มต้นปีใหม่กับสิ่งดีๆนะคะสาลี่ขออวยพรให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงในปีนี้เลยนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคำอวยพรต่างๆที่มีให้ที่หน้า Facebook นะคะสาลี่อ่านแล้วก็ยิ้มไปด้วยนะคะก็ขอให้สิ่งดีๆเหล่านั้นกลับไปสู่เพื่อนๆด้วยเช่นกันนะคะเอาละค่ะวิดีโอนี้นะคะมาเริ่มต้นปีนี้ด้วย Favorite Nail Polish ค่ะก็คือยาทาเล็บสุดโปรดในปีที่ผ่านมานะคะจริงๆแล้วเนี่ยมีวิดีโอเรียกร้องขอให้ทำยาทาเล็บคอลเลกชันอะไรพวกนี้ว่าสาลี่มีอะไรบ้างนะ รับสารภาพเลยว่าทำมาแล้ว2ครั้งแต่ไม่ได้ตัดแล้วก็ออนไลน์ไปนะคะเพราะว่ามันนานมากนะสาลี่มียาทาเล็บค่อนข้างเยอะนะคะให้ไปแล้วทิ้งไปแล้วก็ยังมีเยอะอยู่อ่ะพออัดแล้วมันก็แบบค่อนข้างยาวเกือบครึ่งชั่วโมงไม่รู้ว่ายาทาเล็บเยอะหรือว่าฉันพูดเยอะ <laughs> นะบางทีสาลี่อาจจะแบบว่าพูดเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเดี๋ยวทำใหม่นะคะ mission นี้ขอให้มาอยู่ในปีนี้แล้วกันนะคะ Nail Polish Collection ยาทาเล็บทั้งหมดที่มีเดี๋ยวปีนี้คิดว่าน่าจะได้ดูกันนะคะปีที่แล้ว fail สอบตกไปนะเอาเป็นว่าวันนี้สาลี่เนี่ยเลือกมาทั้งหมด13อันนะคะที่ปีที่แล้วสาลี่แบบทาบ่อยนะคะที่เลือก13อันเนี่ยก็คือมัน top 13ให้เข้ากับ 2013 ปีที่ผ่านมาจริงๆแล้วก็เลือก10ไม่ได้ <laughs> ก็เลยต้องแบบมีเพิ่มขึ้นมาอีก3อันนะคะมาดูกันที่แบรนด์แรกนะคะสาลี่เนี่ยมียาทาเล็บตั้งแต่ขวดละแบบ3ขวดร้อยจนถึงขวดละหลายร้อยนะคะเกือบพันก็มีนะก็ เป็นคนบ้ายาทาเล็บนะคะมาดูก่อนละกันคุณภาพของแต่ละแบรนด์แต่ละราคามันก็ไม่เหมือนกันนะคะแบรนด์แรกที่จะเอามาให้ดูกันนะคะก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์โปรดนะคะก็คือตัวนี้นะคะเป็น Essie นะคะตัวแรกตัวนี้เนี่ยแนะนำมากๆสำหรับคนที่ชอบยาทาเล็บแบบ glitter นะคะซึ่งตัวนี้จะเป็น shimmer glitter ละเอียดละเอียดนะเป็นสีที่แบบจะเงินก็ไม่เงินนะคะจะทองก็ไม่ทองนะคะชื่อของเขาก็คือสี Beyond Cozy นะคะสีนี้เนี่ยสาลี่ชอบทาในช่วงปีใหม่หรือช่วงเทศกาลหรือแม้กระทั่งช่วงที่แบบอยากจะออกไปดินเนอร์ข้างนอกนะคะเพราะว่ามันแบบทาแล้วมันแบบ lift up มันรู้สึกแบบ มันเล่นแสงแล้วมันรู้สึกมีความสุขนะคะแล้วมันก็เข้าได้กับ accessory ของเราไม่ว่าเราจะใส่สีเงินหรือสีทองนะคะชอบมากๆ Beyond Cozy จาก Essie นะคะสีถัดมาจาก Essie นะคะก็เป็นสีที่สาลี่ชอบทาในช่วงซัมเมอร์นะคะเป็นสี ฟ้าๆที่แบบว่าดูแล้วเหมือนจะเป็น shimmer นะคะ มี shimmer ละเอียดละเอียดอยู่ แต่ว่าเวลาที่ทาลงบนเล็บของเราแล้วเนี่ย มันจะเป็นเนื้อครีม finish นะคะ ก็คือ shimmer ในขวดเนี่ยมันจะออกมาไม่ชัดนั่นเองนะคะ ชื่อสีของเขาก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ชื่อสีว่า Bikini So Teeny นะคะ เป็นสีที่ค่อนข้างดังเลย เวลาซัมเมอร์ที่ไรจะมีคนพูดถึงสีนี้บ่อยๆ ว่าเป็นยาทาเล็บของโปรดในช่วงนั้นๆนะคะ ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นตัวที่สาลี่ค่อนข้างบ้ามากในปีที่ผ่านมานะ ทาซ้ำไปซ้ำมาหลายรอบมาก แล้วก็ทาติดต่อกันด้วยนะคะ ชื่อสีนี้ของ Essie ก็คือ Cocktail Bling นะคะ ก็เป็นสีที่คล้ายๆสีครามอะค่ะ แล้วก็จะบอกว่าไม่รู้ทำไมถึงชอบสีนี้นะคะ ตอนเห็นครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกว่ามันดูแบบคลาสสิกดี ดูเป็น คล้ายๆกับว่ามัน unique อะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่ค่อยได้เห็นจากที่อื่นๆมาก่อนนะคะ แล้วก็ยังหาซื้อไม่ได้ตอนที่เห็นครั้งแรกเนี่ย เห็นทางออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ต YouTube อะไรแบบนี้ พยายามไปหาซื้อแต่หาซื้อไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสาลี่ก็มีโอกาสได้ดู American Idol นะคะ American Idol ก็คือคล้ายๆกับว่าเป็นการประกวดร้องเพลง The Star บ้านเราอะไรอย่างเงี้ย แต่สาลี่ชอบดู American Idol มากกว่านะคะ ก็ผู้เข้าประกวดของเขาเนี่ยน้องเจสสิก้าเนี่ยเขาทาเล็บสีนี้แล้วสาลี่จำได้เลยว่าเฮ้ยทาแล้วสวยมากอะไรอย่างเงี้ยสาลี่ก็แบบไม่ได้แล้วฉันจะต้องมีมั่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปหาซื้อมานะคะ สรุปก็ตามล่ามาได้นะ แล้วก็ชอบมากๆเลยสีนี้นะคะ เป็นสีที่ค่อนข้าง unique หาตามร้านทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยมีนะคะ ก็ชื่นชอบ Cocktail Bling นะคะถัดมามาดูที่แบรนด์ OPI กันบ้างค่ะ OPI เนี่ยสีแรกที่สาลี่ทาบ่อยๆเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเอาไปที่ไอร์แลนด์ด้วย เพราะว่ามันเป็นสีชมพูนูดๆ เวลาที่มันถลอกหรือเวลาที่มันชิปเนี่ย มันจะเห็นไม่ค่อยชัดนั่นเองนะคะ มันจะแบบกลืนๆไปกับสีเล็บของเรานะคะ สีที่สาลี่กำลังพูดถึงเนี่ยนะคะ ก็คือสี My Very First Knockwurst นะคะ ถ้าสาลี่ออกเสียงไม่ผิดนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูนูดๆแบบนี้ แล้วก็เนื้อจะเป็นเนื้อเปียกนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยชินกับยาทาเล็บของ OPI เนี่ย มันจะมีหลายเนื้อหลาย finish มากๆ ตัวนี้จะออกเปียกนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ยังทาได้ดีได้ลื่นอยู่นะคะสาลี่ค่อนข้างชื่นชอบ เพราะว่ามันทาง่ายแล้วก็เข้ากับทุกลุคที่เราจะแต่งไปในวันนั้นนั่นเองนะคะ ถัดมามาที่ OPI อีกหนึ่งตัวค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสีออกจะคล้ายๆมิ้นท์นิดนึงนะคะ mint green อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าจะไม่เป็น mint green ที่สดใสจะเป็น mint green ที่หม่นขึ้นมานิดนึงนะคะ สีนี้นะคะมีชื่อว่า Thanks a Windmillion นะคะ ก็เจ้าตัวนี้นะคะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สาลี่ทาซ้ำแล้วซ้ำอีกทาติดต่อกันด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งสีที่สาลี่คิดว่ามันค่อนข้างจะ unique นะคะ ก็คือหาทั่วไปไม่ค่อยเจอนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบสีอะไรประมาณนี้นะคะสาลี่แนะนำ Thanks a Windmillion จาก OPI ค่ะ อีกสีหนึ่งจาก OPI ค่ะ สีนี้เนี่ยสาลี่แนะนำว่ามันเหมาะมากเลยสำหรับทาในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีคล้ายๆกับ burnt orange นะคะ สีแบบสีส้มไม่ไหม้สีแบบสีของใบไม้ที่มันโดนแดดเผาไหม้จนเป็นสีส้มๆอะไรประมาณเนี้ย นะคะแล้วก็เป็นสีที่มี shimmer สวยมากๆเลยสาลี่ค่อนข้างชื่นชอบเพราะปกติเนี่ยสาลี่จะไม่ค่อยชอบสีส้มเท่าไหร่เพราะว่าเวลาทาแล้วมันทำให้นิ้วมือหรือว่าเล็บของเราเนี่ยสีผิวของเรามันดูแก่หรือว่าดูคล้ำขึ้นอะไรเงี้ยส้มบางส้มเนี่ยต้องระวังนะคะอย่างเช่นส้มอิฐอะไรพวกเนี้ยนะคะเจ้าสีนี้เนี่ยเป็นส้มอมทองที่ทาแล้วนิ้วมือดูสว่างขึ้นดูสดใสขึ้นนะคะสีนี้มีชื่อว่า A Woman's Prague-Ative นะคะเจ้าตัวนี้ชื่นชอบมากๆนะคะถัดมาอีกสีหนึ่งนะคะเป็นสีแดงจาก OPI นะคะถ้าพูดถึงเรื่องแดงแล้วเนี่ยแดงที่สาลี่ทาบ่อยๆเนี่ยจะต้องเป็นอันนี้เลยนะคะเพราะว่าความเงาของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเงามากๆแล้วก็เป็น shimmer สีทองด้วยนะคะเป็นแดงที่ค่อนข้างหรูหรานะคะเพราะว่า shimmer สีทองมันช่วยเอาไว้นะคะสีที่สาลี่กำลังพูดถึงก็คือสี The Spy Who Loved Me นะคะสาลี่ชอบชื่อสีของเจ้าตัวนี้มากๆเลยนะคะเป็นยาทาเล็บอีกตัวหนึ่งนะคะที่อยู่ในคอลเลกชัน James Bond 007 นะคะแนะนำมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบยาทาเล็บสีแดงนะคะเพราะว่ามันจะดูแบบมีลูกเล่นเนื่องจากว่ามันมี shimmer สีทองนะคะดูแบบแดงมีอะไรมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนะคะ OPI ตัวสุดท้ายสาลี่ยกให้เจ้าตัวนี้ค่ะเป็น Liquid Sand นะคะเป็น Nail Polish ที่แบบมี texture คือเวลาที่เราลูบไปเนี่ยค่ะมันจะไม่ใช่เป็นลื่นๆหรือว่า smooth มันจะขรุขระขรุขระคล้ายๆกับว่าเป็นเนื้อ sand เนื้อทรายนั่นเองนะคะเจ้าตัวนี้เนี่ยสลิมไม่แน่ใจจริงๆว่าอยู่ในคอลเลกชันอะไรปกติแล้วยาทาเล็บที่ออกมาเป็นเนื้อทรายเนี่ยสลิไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะบางสีเนี่ยไม่ค่อยชอบแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยพอเห็นสวอตจากออนไลน์แล้วสลิรู้เลยว่าสลิจะต้องเป็นเจ้าของของเจ้าตัวนี้นะคะเพราะว่าด้วยความที่เป็นคนชอบสีประมาณนี้อยู่แล้วน้ำเงินแล้วแบบอมม่วงนะคะบวกกับ shimmer ที่แบบว่าเป็นสีชมพูทองอะไรแบบเนี้ยนะชอบมากๆเลยยิ่งเวลาโดนแดดแล้วแบบมันสวยจริงๆนะคะเจ้าตัวนี้เนี่ยทารอบเดียวก็สวยแล้วพอเบิ้ล2รอบเข้าไปนี่แบบยิ่งสวยเข้าไปใหญ่นะคะชื่อสีของเจ้าตัวนี้นะคะก็คือชื่อว่า Alcatraz Rocks นะคะก็ลองไปหาซื้อกันนะคะสาลี่แนะนำตัวนี้ถัดมาที่แบรนด์โซย่าค่ะเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งเดียวของโซย่าที่สาลี่เลือกมาเลยนะคะปีก่อนๆเนี่ยสาลี่มียาทาเล็บของโซย่าบ้างแล้วนะคะแต่ก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่เพราะว่าเนื้อเขาสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเนื้อเป็นเนื้อค่อนข้างบางนะคะอย่างสีในขวดเห็นประมาณเนี่ยพอทาออกมาจริงเนี่ยต้องทา3รอบด้วยกันนะคะถึงจะเห็นสีเหมือนกับในขวดแต่ว่าปีนี้ปีล่าสุดก็คือเขาปรับปรุงเนื้อนะคะให้สีมันชัดขึ้นเม็ดสีมันดีขึ้นนะคะซาลี่ก็เลยกลับไปเล่นยาทาเล็บของโซย่าใหม่ปีนี้นะคะก็มีอยู่ด้วยกันอยู่ 2-3 ตัวด้วยกันแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ซาลี่แนะนำนะคะสีที่ซาลี่มีอยู่ถืออยู่ก็คือสีชาล่านะคะเป็นสีแบบชาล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 า <laughs> เหมาะกับการไปทะเลเป็นอย่างยิ่งนะคะก็ชื่นชอบถ้าเกิดใครชอบสีประมาณเนี้ยนะคะถัดมาเป็นอีกตัวหนึ่งค่ะของ Maybelline นะคะตัวนี้ยังไม่เข้าเมืองไทยแต่หวังมากๆว่า Maybelline จะนำเข้ามาเพราะว่าทีเด็ดของเขาอยู่ที่แปรงค่ะแปรงเนี่ยเป็นแปรงที่แบบค่อนข้างกว้างนะคะแล้วก็ดีมากๆเลยเวลาที่แบบทาลงบนเล็บแล้วอ่ะมันเหมาะเจาะพอเหมาะกับเล็บมากเพราะว่าตรงปลายๆตรง ขอบๆอะค่ะมันจะเป็นโค้งๆนิดนึงแล้วมันก็แบบคือพอดีอ่ะชอบมากๆเลยนะคะเจ้าตัวนี้แล้วก็สีนี้ที่สาลี่ชอบทาบ่อยๆเพราะว่า เป็นสีที่ชาวเลือกให้นะคะเป็นสีแรกเลยเป็นยาทาเล็บอันแรกเลยที่ชาวเลือกให้นะคะชื่อสีของเจ้าตัวนี้ก็คือสี Bubble Gum นะคะเป็นสีชมพูแบบ pink bubble gum มากนะคะรุ่นนี้เนี่ยก็คือรุ่น Maybelline Forever Strong Super Stay 7 Day Gel Nail Color นะคะยาวมากชื่อรุ่นนะคะแต่ว่าเวลาทาแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างเงานะคะแล้วก็กลิ่นๆว่าเป็น gel nail นะคะเป็นยาทาเล็บแบบเจลนั่นเองนะคะสาลี่ค่อนข้างชอบเจ้าตัวนี้มากเลยทั้งแปรงก็ดีเนื้อก็ดีนะคะก็อยากให้เข้ามาเมืองไทย Maybelline ฟังอยู่เอาเข้ามาทีนะคะรุ่นนี้ อีกหนึ่งแบรนด์ค่ะเป็นแบรนด์ที่ไม่มีขายในเมืองไทยเหมือนกันนะคะก็เอาใจคนที่อยู่เมืองนอกแล้วกันนะคะแบรนด์นี้ก็คือแบรนด์ Barry M ค่ะเป็น Gelly Hi - Shine Nail Paint นะคะตัวนี้เนี่ยสุดยอดมากเลยนะคะเพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างจะแบบหนาแล้วเวลาทาแล้วได้แบบว่าเอฟเฟกต์แบบการที่เราไปทำยาทาเล็บแบบเจลเลยสลิเองเนี่ยโดยส่วนตัวไม่เคยไปทำ gel nail เลยเพราะว่ามันราคาค่อนข้างสูงนะคะสลีเห็นเพื่อนไปทำนะคะแล้วก็รู้สึกว่ายาทาเล็บตัวนี้มันได้เอฟเฟกต์คล้ายๆกันมากๆเลยนะคะแล้วก็เนื้อค่อนข้างดีทั้งรุ่นของเขาเนี่ยสลีบอกได้เลยว่าสลีชอบสีนี้นะคะสี Pomegranate นะคะแล้วก็อีกสีนึงก็คือสี Watermelon นะคะสีอื่นๆเนี่ยสลีว่าเนื้อเขาไม่ดีเท่ากับสีนี้นะอย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นรุ่นเดียวกันเนี่ยแต่ว่าพอสีที่มันต่างกันออกไปทำให้เนื้อของมันต่างออกไปด้วยนะคะตัวบางตัวที่เป็นตัวรุ่นสปริงนะคะสลิพบว่าเนื้อเนี่ยไม่ดีเท่ากับรุ่น original นะสลิว่ารุ่น original เนี่ยเนื้อดีกว่านะคะถัดมามาถึง2ตัวสุดท้ายค่ะไม่พูดก็ไม่ได้แล้วนะคะถึงแม้ว่าสลิจะเพิ่งได้มาในช่วง Holiday Collection นะคะยาทาเล็บตัวนี้จาก Christian Dior นะคะแต่ว่าเนื้อของเขาเนี่ยแบบสุดยอดจริงๆถามว่าดีถึงขั้นราคาไหมไม่ตอบเลยว่าไม่แต่ว่าดีมากเหมือนกันนะคะแล้วก็แปรงของเขาเนี่ยรุ่นธรรมดาแปรงของเขาเนี่ยค่อนข้างดีเจ้าตัวนี้นะคะออกมาทุกครั้งในช่วงปีหลังๆรู้สึกว่าเขาจะเอาตัวนี้มาเป็น Holiday Collection ตลอดเลยนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆพลาดปีนี้ไปคิดว่าปีหน้าเขาทำใหม่แน่นอนนะคะเป็นลักษณะ packaging แบบนี้ packaging สวยก็จริงแต่ว่าเนื้อข้างในก็ดีนะคะโดยเฉพาะเจ้าตัวนี้นะคะเนื้อดีมากเวลาทาแล้วแบบ คล้ายๆกับเจลแนวอีกเหมือนกันนะคะความเงาอะไรของเขาเนี่ยสลิทาเจ้าตัวนี้อยู่บนเล็บด้วยนะคะความเงาของเขาค่อนข้างโอเคเลยแล้วก็ความทนเนี่ยค่อนข้างทนเจ้าตัวนี้เนี่ยทนมากๆเลยสลิทาอยู่ได้หลายวันนะคะคือนอกจากจะสวยแล้วก็ยังทนด้วยนะคะก็ชื่นชอบเจ้าสองตัวนี้มากๆเลยบอกเลยว่าเป็นยาทาเล็บที่แพงแต่ว่าเนื้อของเขาก็ค่อนข้างดีนะคะก็จบกันไปแล้วค่ะสำหรับยาทาเล็บทั้งหมด13อันนะคะที่สาลี่เลือกมานะเป็นตัวที่สาลี่หยิบทาบ่อยที่สุดในปีที่ผ่านมานะคะก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจสำหรับคนที่กำลังรอคอลเลกชันยาทาเล็บของสาลี่ก่อนนะคะเอาอันนี้ไปดูเรียกน้ำย่อยก่อนนะคะแล้วก็ในปีนี้จะทำให้เสร็จนะวิดีโอยาทาเล็บทั้งหมดเนี่ยจะพยายามอัปโหลดให้ดูให้ได้นะคะแล้วก็สำหรับวิดีโอเครื่องสำอางสุดโปรดนะคะของปีที่แล้วเดี๋ยวสาลี่อัปโหลดให้ได้ดูกันแน่นอนนะคะแล้วก็จะพ่วงไปด้วยอุปกรณ์โปรดด้วยนะคะแล้วก็จิปาถะของโปรดต่างๆอื่นๆนะคะก็จะทำวิดีโอให้ดูด้วยเช่นกันนะคะก็รอติดตามชมกันละกันค่ะหวังว่าปีนี้เนี่ยเราจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะในปี 2557 นี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับมิตรภาพที่ให้กันมาในปีที่ผ่านมานะคะก็วันนี้สาลีไปแล้วนะคะเจอกันเทปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย